จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนอะคะ ปวดแบบลึก
โอ้โหปวด
ๆ ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆอ่ะขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ
ปวดหัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่า
อ๋อปีสี่เก้า เริ่มปวด
นี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้าง แล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราเราเดินข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดินแล้ว อ๋อ ค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะ อาการเนี้ยค่ะ
ประมาณอาการสิบปีได้โยมสิบสามปีได้ประมาณ
สิบสาม ปีที่ทนทรมาน ทรมานมากเลยใช่ไหมคะ
ก็
แล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยมก็
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ก็ได้ดูอ่า YouTube จังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่ง
ค่ะ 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 พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ก็ลองดู ใช่
อ๋อ มีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะ เห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็เลยมั่นใจ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วอ่าก็เริ่มดี
ค่ะ สิบ กว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีผมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้า ๆ ไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม อันนี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม
แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
อะฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
เออ เออก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยไอ้เงี้ยเห็นไหม
โอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆเลย
เออปวดลงที่เข่า
อือฮึ
ปวดแต่ก็หายากินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกสาวเขาไปซื้อยาไอ้พวกผลิตภัณฑ์ไอ้พวกนี้ละอาหารเสริมเนี่ยมาให้กินอยู่สามกล่องแต่ก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเห็นบอกว่าเกิดอุบัติเหตุโดยการหกล้มเหรอคะ
ใช่ หกล้มค่ะ
ค่ะ
ล้มลงไปตอนนี้ยิ่งปวดหนักกว่าเดิมปวดจนทรมานมากๆทรมานมากจนเหมือนแทบไม่อยากอยู่เลยอ่ะ
อืม อื ม ทรมานมากๆอ๋อ
บางทีกลับมาจะไปส่งลูกหลานเสร็จกลับมาอยู่บ้านคนเดียว โอ้ยตายดีไหมเนาะ
อ๋อ เรียกได้ว่าทนกับความทรมานนี้นานมาก
ใช่ ใช่มันมันทน
ๆ แล้วก็แบบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เพราะมันเจ็บเนาะมันปวด
อ่าไม่อยากจะมีชีวิตมันเจ็บมันปวดอ่ะมันปวดปวดแบบบอกไม่ได้เลยว่ามันปวดขนาดไหนอ่ะ
อือฮึ อืมสำหรับใครที่ฟังอยู่ก็คือคงเข้าใจอะนะว่าคนที่ปวดเข่ามีอาการปวดแบบไหนใช่ไหมคะพี่
ปวดมาก ใช่ ใช่ ใช่ปวดมากๆเลยอ่ะ
ค่ะแล้วทนทรมานมาประมาณกี่ปีคะ
เป็นปีอะค่ะ
เป็นปีเลยแล้วเห็นบอกว่าคุณหมอให้ผ่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่คุณหมอให้ผ่าแต่เราไม่ผ่าเพราะว่าถ้าเกิดผ่าไปเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
อือฮึ อือฮึ อืม เรามีความกังวลว่าถ้าเราผ่าตัดไปแล้วเนี่ย
เออ ใช่ เออ
มีการพักฟื้นนานใช่ไหมคะ
ใช่ต้องพักฟื้นนานลูกเต้าก็ต้องทำงานไม่มีใครมาดูแล
อืม อา ไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนั่นเอง
เราก็เลยเออไม่อยากเป็นภาระลูกก็เลยไม่ผ่า
อา ค่ะ
แม่ไปผ่าแม่ไปผ่าบอก แม่ไม่ผ่า
ค่ะ
แม่ผ่าไม่ได้เพราะไม่มีคนดูแล
อืม อ
เออื
ม ค่ะ แล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ?
ซองที่สามอะค่ะก็เลยบอกลูกว่าเออดีนะเดี๋ยวแม่กินอีกแม่จะสั่งอีกก็เลยอ่ะสั่งมาต่ออีก
อือฮึ อือฮึ อืม
สองสั่งมากล่องที่สองก็เออรู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อ ไม่เป็นแล้วนะคะหลังจากที่ดีขึ้นตั้งแต่
อ่า
สาม ซองแรกและสั่งเพิ่มนะคะ
ใช่
ทานหมดไป สอง กล่อง ตอนนี้เดินได้เดินคล่อง เดินขัดไหมคะ
ใช่
เสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง?
ไม่ อ่ะข้างกรอบแกรบนี่หายเลยค่ะแต่ข้างนี้เรามันเกิดอุบัติเหตุมันมามันเป็นมากไงเราก็หายปวดที่สั่งมาก็ไม่ได้บอกลูกแต่ว่าพอสั่งมาแล้วก็เลยบอกลูกว่าเนี่ยแม่ซื้อยาสั่งยาตัวนี้มากินนะเขาบอกมีแค่ห้าซองฮะห้าซองมันจะน้อยไปไหมแม่
อ๋อ หายไปเลยนะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เขาบอกห้าซองก็กินน้อยก็กินเพราะมันปวดทนไม่ไหวแล้วแต่อ่า
อือฮึ อานี่นะคะ เรียกได้ว่านะคะถึงจะน้อยไม่น้อยยังไงก็ต้องลองแล้ว
ฮะ
เพราะทนไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ทนไม่ได้แล้วแล้วก็เลยลองกินดูกินไปสามซองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อะฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า?
เออ เออก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยไอ้เงี้ยเห็นไหม
โอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆเลย
เออใช่
แล้วเป็นยังไงคะถ้าเมื่อก่อน ถ้าตอนที่เราปวดเนี่ย
ไม่ได้เลยค่ะตอนเมื่อก่อนนี้ท่านจะนั่งแบบนี้เหรอไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะไม่ได้เลย
อือฮึ อืมแล้วลูกแล้วลูกสาวว่ายังไงบ้างคะ หลังจากที่เขามองรู้สึกว่ามันน้อย
เขาบอกว่าอ่ะถ้าถ้ามันกินดีก็กินไปเลยแม่เออเขาบอก
อา นี่นะคะเรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆ
ถ้ากินเออถ้ากินดีก็กินไปเลยกินต่อไปเลยเมื่อก่อนตอนที่ปวดนะคะเวลาจะขึ้นไปนอนนะคะต้องโหนบันไดขึ้นไปเท้าหัวเข่าด้วยเท้าไปขึ้นไปฝ่าจะขึ้นสุดถึงต้องหยุดพักก่อน
เลยอือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
มันเจ็บ
อืม มันเจ็บนะคะ
เออมันเจ็บ
ค่ะ
มันเจ็บมากแล้วก็เลยต้องค่อยๆเดินขึ้นไป
ค่ะ อะฮะ ๆ แล้วตอนนี้นะคะ หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูน เดินได้คล่องโดยไม่ต้องจับราวแล้วใช่ไหมคะ
คล่องไม่ต้องจับแล้วค่ะไปเลย
อา ลองเทสดูเลยค่ะโอ้โฮ
ไปเลย
นี่นะคะ เป็นผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ เดินได้เดินคล่องเดินได้ไวด้วยเนาะ
ค่ะ ว่าค่ะ
สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
เพราะเราเป็นคนเดินไวอยู่แล้วไงแล้ว
อืม
ถ้าเวลาเป็นแล้วมันปวดมันไม่ถนัดไม่ได้มันมันขัดใจ
อ๋อ โอเค
ตอนนี้สบายค่ะ
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้วคือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ
<laughs> สองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดี
แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ?
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่า กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่า ตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลย
ก็ดีบูนนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้ เต็มร้อยอะครับ
โอ้โฮ
มันหนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมา สาม ปีเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สาม
เออมันรู้เออเออ
ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
ใช่ เออ ใช่
ค่ะ อ๋อใช่จริง
พอ
ๆ ด้วย
พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยเนาะ
เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็นสิบโล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมีสิบสองโล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีอีกเจ็ดแปดโล แล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้าสองร้อยเย็นสองร้อยเราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราเราไม่ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกินพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงบางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ยสองสามชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนอ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ดีจริงๆ